ทุกคนครับก็ขอช่วยอะไรหน่อยนะ เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆยังไงเล่า <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดไลค์ให้นะครับผมเพราะการกดไลค์ครั้งนี้ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับและยังมีอีก เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันได้นะครับ ไปรับชมคลิปกันเลย
เฮ้ย มาแล้ว
โอ้ยโอ้ยนี่ไงฉันบอกแล้วมันทุบพื้นได้แล้วโอ้โหเยอะเยอะไปไหม
อือ อ้าว อ้าวเออ
เยอะไปไหมเนี่ย
เซนครับ Official
เอาเลยครับก็วันนี้อยู่กับผมไมกี้นะครับก็วันนี้เรามากับเจ้านูบกันนะครับก็สวัสดีด้วยนะจ๊ะ
เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นะครับก็วันนี้เรามากับเจ้านูบกันอีกแล้วครับทุกคนแล้วก็วันนี้เราจะไปไหนกันเจ้านูบเอ้ย
จะไปบ้านใหม่ของฉันยังไงเล่า
แล้วคือเดี๋ยวให้ให้เราได้พูดแบบบ้านเก่าแกไหม ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อา
โอเคไหม
อย่าพูดมันเลย
ไม่ได้เราต้องพูดก่อนไม่ได้คนดูเขาจะสงสัยเว้ย
ฉัน <chuckles>
<laughs> ก็นะ
พูดเลย ฉันไม่ฟัง ฉันปิดหูก่อน
ก็นะครับบ้านเก่าของเจ้านูบนะครับเอ่อเกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นนะครับคือ Siren Head เข้ามาบุกเว้ยทุกคนอ่าใครได้ดูคลิปที่แล้วที่ผมได้ลงไปนะครับนั่นแหละเฮ้ยเจ้านูบไปไหนอะนะเออ
ฉันไม่อยากฟัง
เออไปไปไปเลยทุกคนผมว่าเดี๋ยวเจ้านูบเขา เขาแบบคิดถึงบ้านเก่าอะครับเออก็กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้ผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้เจ้านูบด้วยนะครับทุกคนอย่าลืมกดกันนะจ้าไปเลยเรโช
โอ้
บ้านนี้แกซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยเจ้านูบ
ตั้ง ห้าสิบล้านแน่ะ นายรู้ไหม
จะ บ้าเหรอห้าสิบล้านเหรอ
ใช่
ห้าสิบล้าน
ถึงฉันจะไม่เคยมาก็เถอะ
เจ้านุบแล้ว นั่นมันใครอะ
ไหนอะ
นั่นอะ
ฉันว่าน่าจะเป็น
จะบ้าเอ้ยผีหรือเปล่าล่ะ
ฉันว่านายหลอนแล้ว เข้าบ้านดีกว่า มืดแล้ว ตอนนี้ตานายอาจจะมัวก็ได้
เอ้ย แม่แกก็กลัวเหมือนกันดิแม่งเอ้ย
เออ อา มา ๆ ๆเข้ามาก่อน
ทุกคนครับ
เข้ามาก่อน
ผมผมหลอนไปเองหรือเปล่าเดี๋ยวทุกคนช่วยผมดูหน่อยนะ
นายกำลังคิดไปเองนะ ติ๊งดี
แกจะกดกระดิ่งทำไมนะบ้านแกนี่
ใช่ ฉันเห็นปุ่มแล้วอยากกดอะ มา ๆ เข้ามาก่อน อืม เอ๊ย ๆ แป๊บหนึ่งนะ นายช่วยนั่งรอตรงนี้ก่อนนะ ฉันต้องไปดูว่าคนงานของฉันจ้างมาเขาทำห้องล่างเสร็จหรือยังน่ะ
อ่าอ่า อ่าโอเคโอเคเพื่อนเอ้ยโอ้มีพัดลมด้วยเหรอบ้านนี้แจ่มแมว
เปิดบ้านทั้งทีก็ จัด
อ๋อนั่งรอ
นายจะกินอาหารก็ได้นะ อยู่ในตู้เย็นน่ะ
ฉันหิวพอดีเลยขอบคุณมาก
เนื้อหมูแช่แข็งอะ
ตู้เย็น แล้วมันจะกินได้ไม่ได้เออเจ้าดูมีตัวอะไรไม่รู้อยู่หน้าบ้านแก
ช่างมันเถอะ ไม่เป็นไรหรอก
ช่างมันก็บ้าแล้วซอมบี้นี่หว่าแล้วฉันไม่ได้เอาปืนไม่อะไรเอาอาวุธอะไรมาเลยเจ้าหนูเบ้ย
อา เดี๋ยวมันก็ไป
เฮ้ย
ฉันคิดว่าข้างล่าง
มันน่าจะ แตงโมน่ากินนะเนี่ยอืม
โอ๊ย
โอ้โหอร่อยว่ะนี่มัน
อา แน่นอนอยู่แล้ว
อ่าแตงโมราชาหรือเปล่าของราชาราชาคนชื่ออ่าเต้ซื้อไฟเยอร์หรือเปล่าเนี่ยเจ้านุบ
ฮะ เฮ้ย
แกได้ซื้อ
นายรู้ได้ไงอะ มันแพงมากเลยนะแตงโมเนี้ย
เอา โอเคเดี๋ยวฉันขอกินก่อน อ่าอิ่มไปเจ้านุ๊บ แกช่วยพารีวิวได้ไหมคนดูเขาอยากเห็นบ้านใหม่แกว่าเป็นยังไงอ่ะแต่มันมันดูแล้วเหมือนเหมือนบ้านเก่าแกมากเลยนะเนี่ย อืม
ใช่แต่ว่านายเห็นไหมของมันเยอะขึ้นมากเลยนะ
มีพัดลมด้วยฮะ บ้านเก่านี้ราคากี่บาทเนี่ย
ใช่ บ้านเก่านั่นสิยี่สิบล้านมั้งฉันก็จำไม่ได้แล้วล่ะ
ยี่สิบล้านบ้านแค่นั้นยี่สิบล้านแกเองจะบ้าเองโดนหลอกแล้วเนี่ย
เออหลอกอะไร มันมีของดีอยู่นะ
ฉันบอกแล้วให้แกปรึกษาฉันก่อนไง
นี่ไง บ้านนี้ก็มีของดีเหมือนกัน
โอ้ยมันก็ไม่ต่างอะไรจากบ้านนู้นหรอกนะแหมฉันก็จำ เฮ้ยจะบ้าเอ้ยแก เฮ้ยหัวใครเนี่ย
ครับ นี่ไง มันเป็นพวกสัตว์เลี้ยงของฉันที่ฉันสะสมไว้ไงเหมือนกับ
แกจะแกจะบ้าเลย
Siren Head ตัวนั้นแหละ
กิ๊แล้ว Siren Head ตัวนั้นที่แกเลี้ยงไว้มันไปไหนแล้วล่ะ
มันก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละก็บ้านฉันพังแล้วไม่ใช่เหรอฉันก็ต้องปล่อยมันไปที่นั่นแหละ
เออ
แล้วรอคนต่อไปมาเลี้ยงมันดูมันไง
แล้วแล้วแล้วอันนี้ไม่ไม่ใช่หัวคนใช่ไหม
ไม่ใช่หรอก
อ่า
มันเป็นตุ๊กตาน่ะ
เฮ้ยสะดุ้งหมดนึกว่าแกเป็นฆาตกรโรคจิต
หัวตุ๊กตา ไม่ใช่
เออไปจ้ะไปเถอะเจ้าน้อง
มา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 ดูกัน
วันนี้ราคากี่บาทวะเนี่ยแม่งหัวมังกร
ห้องฉันจะ โอ้ยตั้งสิบกว่าล้านแน่
เออโอเคโอเคแกแกจะพาไปดูไหนเนี่ย
นี่อย่างแรกเลยถ้านายปวดฉี่หรืออยากอ่ะเอ้ยนายทำอะไรอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวขโมยของเหรอ
ฉันก็อยากใส่มานานแล้วนี่ไง แกเป็นไง
เอ้ย
หล่อขึ้นเยอะเลยไหมหล่อจัดอ่าเขาวางให้เหมือนเดิมเลย
ถ้านายจะเข้าห้องน้ำก็มาห้องนี้ได้นะมีทั้งที่ฟังเพลง
จะบ้าเหรอนี่มันห้าสิบล้านจริงอย่างนั้นเหรอโอ้ย
ตู้เก็บ
ว้าว
ใช่ถ้าไม่รวมเครื่องประดับอะนะ
อืม ฉันก็หล่อเหมือนเดิมแล้วเนี่ย
ฮะ
ไหน
เอว
แกลองดูแกในในกระจกสิแล้วแกจะได้มองเห็นตัวเองสักทีว่าแกนี่มัน ช่าง
เหลาใช่ไหมล่ะ
เปล่าโง่มากเลยแกมันโง่มากเลยถ้าถ้าถ้าแกมาปรึกษาฉันในตอนตอนแรกนะได้บ้านแบบโอ้โหใหญ่มากแล้วก็กว้างแล้วก็มีทุกอย่างพร้อมมีสระน้ำทุกอย่างเลย
น้ำลาย
ไอ้
ไม่ใช่
นี่ห้าสิบล้านแกได้สระน้ำแค่นี้เองเหรอบ้าเลยเห็นไหมแค่บอกแล้วมันปรึกษาฉันก่อน
มันก็ดีนะ
เฮ้ย
นี่ไงมันอ่างน้ำถ่ายจากท้องเลยนะนายเห็นไหมเนี่ย
ฉันเจอแกทีไรดิฉันแบบต้องบ่นตลอดเลย เฮ้ยแล้วแกทำอะไรเอ้ยแกบ้าเอ้ยทุเรศมากเลย
เฮ้ย
เฮ้ย เจ้าบ้า
รับไม่ได้
บ้าเอ้ยโอ้ยแต่ว่า ตรงนี้ก็สบายเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยอย่าบอกนี้ เขาเรียกอะไรนะ ตู้เย็นอเนกประสงค์อันเล็กๆอะนะแบบ
ใช่แล้ว
อาบน้ำแล้วก็หยิบอะไรมากินเลยว่างั้น แล้วก็เปิดเพลง โหถือฉลาดเนี่ย
ห้องนี้มีครบทุกอย่างเลยนะแต่ว่ามันจะแค่ไม่มีประตูแค่นั้นแหละถ้าผู้สาวมาเห็นนายก็จะ อับอายได้นะนะ
แต่แกอยู่คนเดียวเนี่ยแฟนแกหายไปไหนแล้วเนี่ย
เอ้า ฉันเลิกกับแฟนไปแล้วอ่ะ
จะ ใช่เหรอ
ไม่ใช่ฉันหลอกเล่นแฟนสุดที่รักของฉันฉันจะเลิกได้ยังไงบ้า
เฮ้ยจะบ้าเอ้ยแต่ว่าบ้านแกนี่ห้าสิบล้านนี่ฉันรู้เลยว่ามันแพงมาจากอะไร ไม่ต้องบอกเลยนะไม่ต้องสืบเลยเนี่ยทุกคนทุกคนเห็นไหมครับ
อ่า
ไม่ต้องสืบเลยนะบ้านเจ้านูมันแพงมาจากอะไรเนี่ยอืม ส่วนใหญ่แล้วนะน่าจะได้แค่เขาเรียกว่านะของของสร้างบ้าน ของตกแต่งนี่ราคาไม่ถึงห้าสิบล้านแน่นอนครับทุกคนหลังจากที่ผมได้สังเกตมาแล้วส่วนใหญ่จะแพงมาเพราะเพชรเนี่ยแต่ว่า จะ
เท่จะตาย
เจ้านูเป็นหนึ่งนะอยู่ตรงนั้นแหละฉันขอคุยกับคนดูก่อนไปไกลๆนะครับทุกคนคือผมว่าผมอาจจะแอบขโมยบล็อกเพชรของเจ้านูไปดีไหมเออมันไม่น่าจะได้ยินแหละอืมน่าจะดีนะใครว่าให้ผมขโมยก็คอมเมนต์กันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขโมยให้แต่ถ้าใครไม่ให้ไม่ให้ผมขโมยก็เดี๋ยวผมจะไม่ขโมยนะครับเออโอเคไปไปเถอะ อ่ะสวัสดีเจ้านุ๊บ
เมื่อกี้นายพูดอะไรอ่ะ จ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บ
อ๋อฉันบอกว่าฉันว่าฉันจะจะมาเยี่ยมแกอีกอ่ะอืม โอ้แกดูช่องนูบด้วยเหรอ
ใช่
โอ้ยวันนี้มีช่องอะไรบ้างนะขอนอนหน่อยขอนอนดูหน่อยแล้วกันเฮ้ยเจ็บ อ่า โอ้ช่องนี้สนุกนะเว้ยแกดูด้วยเหรอ
อ่ะ เดี๋ยวเนี่ย
อะไรนะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรหรอก
โว้ ออกกำลังกายด้วยเหรอแกออกกำลังกายด้วยเหรอเนี่ยช่วงเนี้ย
โอ้ ใช่เป็นไงฉันหล่อขึ้นใช่ไหมล่ะเห็นกล้ามนี้ไหมล่ะ
อ่ะกล้ามเหรออ่าอ่า
ใช่
เหมือนเดิมเลย อย่ามาตลกนะ
เหมือนที่ไหนดูดีๆสิ
โอ้ช่องนี้แหละฉันชอบโคตรชอบเลยเรื่องเนี้ยตอนนี้มาถึงตอนที่สิบสองแล้วมั้งรู้สึกนะใกล้จบแล้วแหละอืม
อ่า ฉันก็ติดตามซีรีส์นี้อยู่เหมือนกัน
ฉันชอบมากเลยแหละ ห้องนี้มีกระจกอีกแล้วเหรอ นุ๊
นายรู้ไหมทำไม
เอางี้ดีกว่าแกมายืนกับฉันหน่อยแล้วว่าใครมันหล่อกว่ากัน ทุกคนครับ คิดว่าใครหล่อกันก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะคะใครใครว่าผมหล่อกว่าก็เขียนว่าไมกี้ใครว่าเจ้านูบหล่อกว่าก็เขียนว่าเจ้านูบแล้วกันนะครับ
นายไม่เห็นแล้วกระจกมันบอกอยู่ต้นๆว่าใครหล่อกว่าเนี่ย
อ่าเอาเอาที่แกสบายใจเลยแล้วกันนะ ฉันว่า ฉันขออาบน้ำหน่อยแล้วกันแล้วก็เดี๋ยว ฉันขอเข้านอนก่อนนะเพราะว่าฉันก็มาไกลเหมือนกันนะตอนเนี้ย
ได้เลย
เออประตูก็ไม่มีเจริญเนาะ อย่าเห็นฉันโป๊หมดเฮ้ยแกก็ไปดิ
อายเป็นเพื่อนกันจะอายอะไรอีกเนี่ยฮะ
อาบน้ำก่อนนะครับทุกคน ช่วยทุกคนปิดตาหน่อยนะไม่นั้นเดี๋ยว เห็นอะไรหมดจริงๆแล้วผมอาบน้ำทั้งเสื้อนั้นยังได้เลยนะครับ เฮ้ยชุ่ม ชุ่มชุ่มเดี๋ยวนะ มีพัดลมด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ยทุกคนขอว่ายน้ำก่อน แม่งน้ำตื้นมากแต่แม่งหายใจไม่ออกได้ยังไงวะเนี่ย ขอขับถ่ายนะครับไม่ได้ขับถ่ายนาน อ่าโอ้ย โอ้ยเจ้านุกมันจะได้กลิ่นไหมเนี่ย โอ้เฮ้ย อืม อือหือ สบายขึ้นเยอะเลย
ทำอะไรนะมันเหม็นขึ้นมาถึงข้างบนเลยนะ
ฉันก็บอกแล้วไงให้เตรียมประตูไว้หน่อยก็ได้แล้วในห้องอะไรวะเนี่ยเจ้านุกเฮ้ยเฮ้ย
อ่า
โอ้
นี่ไงก็ฉันเป็นทหารเก่าก็ต้องมีของแบบนี้ไว้เตรียมพร้อมทุกสถานการณ์อยู่แล้วล่ะ
ฮะนั่นมันเสื้อเกราะ unlimited จัดๆ oh my god มีเสื้อ night vision ด้วย โอ้
ใช่ของแพงมากเลยนะ
อัลเบอร์นี่ชุดอัลเบอร์นี่เนี่ย
เกือบพันล้านเนี่ย
เอาเบ oh my god ใส่แล้วโคตรหล่ออ่ะ นี่นะ แกหมดไปเพราะว่าพวกชุดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอ้ my god มีลูกซองแต่ มีปืนอื่นอีกไหมนะ
มีแค่นี้แหละ
อ้าวแล้วแก
เพราะว่า มันเร่งรีบไงอันนี้ยังทำไม่เสร็จเลยเนี่ยแค่ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์อยู่เลย
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ๋อโอเคฉันแกแกก็บอกฉันเนี่ยตอนแรกก็ได้นะแหมฉันก็นึกว่าทำเสร็จแล้วมันไม่คุ้มค่าเลยห้าสิบล้านเนี่ย
ใช่แล้ว โอ้ย
แล้ว แกได้ยินเสียงอะไรด้านบนไหมเนี่ย แกอยู่ได้เหรอ
ฉันว่า พวกนั้นพวกปีศาจกำลังสู้กันอยู่เนี่ยเดี๋ยวฉันต้องไปเก็บหัวนะเพิ่มก่อนเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ตุ๊กตา
โอ้ อะ ผมว่ามันน่าจะมีอะไรแบบเบื้องหลังแน่เลยเจ้านูบเนี่ยมันโอเคแล้วนูบเดี๋ยวฉันนอนก่อนนะ เห็นไหม
เอาเลยเดี๋ยวฉันนอนข้างบนนี่แหละ
อ่ะนอนนอนด้านบนนะ ถ้านอนด้านบนเมื่อกี้ด้านบนมีเตียงนอนด้วยหรอวะ เออช่างมันแล้วกันนะขอนอนก่อนง่วงมากเลย
แย่แล้วแย่แล้ว ไม่ได้ไม่ได้ช่วยได้ช่วยได้
โอ้ยเจ้าบ้านี่มันตะโกนอีกแกแกจะบ้าแล้วนี่แกจะตะโกนอะไรอีกเนี่ย
นี่ เร็วเถอะ มันมันมาอีกแล้วพวกสัตว์ประหลาดมาปลูกบ้านฉันอีกแล้ว
แกติฉันมาแกฝันเพ้อเจ้ออีกแล้วล่ะแกเอ้ยนอนเถอะเจ้าหนูไปนอนกันเถอะ
นายคือมาดูสิมันเต็มไปหมดเลยเร็วๆช่วยด้วย
โอ้ยทำไมแกเวลาขึ้นบ้านใหม่ทีไรได้มันจะมีอะไรเหตุการณ์บ้าบอลิงต้องอะไรอีกขึ้นตลอดเลยวะไอ้
หรือเป็นเพ่อแกมาเที่ยวบ้านฉันเนี่ยมีแต่อะไร
จะบ้าแล้วมันไม่เกี่ยวเลย ไหนล่ะสัตว์ประหลาดที่แกว่าน่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเงียบก่อน
นาย นายมองตรงนี้สิ
หรือว่านี่มัน มันคือ mutant นี่ไอ้เจ้าบ้าแกน่าจะบอกฉันได้เร็วกว่านี้
แท้มันคืออะไรอ่ะ
มันคือซอมบี้ที่ พัฒนาร่างกายเป็น mutant ไงเป็นแบบ big size อ่ะแกลองเดินออกไปดูแล้วแกก็จะเจอกับมันเอง
ไม่เอาหรอกเดี๋ยวฉันก็ตายหรอก
ว้ายเชี่ยโอ้ย บ้าเอ้ยแกแกแกไปไปปืนก่อน เร็ว
นายรู้ได้ไงเนี่ยว่ามีปืนเนี่ยเอ้ยอ๋อลืมไป
ไปเอาปืน ก็แค่โอ้ชิบหายแล้วทำไมเสื้อเกราะมันเป็นอย่างนี้น่ะ
เอาเหลือแค่สองอันนะ อ๋อไม่ใช่มันรวมกันนี่นะ
หรือว่ามันเป็นแรงขับเคลื่อนตอนที่มันทุบแน่เลย เจ้ามิวแทนอ่ะฉันเคยศึกษาตอนฉันอยู่มหาวิทยาลัยน่ะ
ใช่ใช่
มันสามารถที่จะทำการกระโดดทุบเราได้จากบนฟ้า งงปะคือมันสามารถยกแกขึ้นไปบนฟ้าได้แล้วก็ทุบลงมาจากด้านบนไง
ไอ้ ฉันอยากฟังความรู้ รีบหยิบของแล้วไปสู้กับมันเร็วไม่งั้น
ลูกซองจะสู้มันได้เหรอ ฉัน
สู้ได้สินี่ของ
นี่มัน ว้าวนี่มันลูกซอง เอา limited นี่ว่า แกไป
ใช่
เอามาอีกแล้วเหรอไอ้เจ้าบ้า noob ทำไมมันใส่กระสุนไม่ได้เนี่ย
เอ้า นั่นสิทำไมมันใส่ไม่ได้อ่ะ
นี่ไงมันใส่ไม่ได้แกบ้าหรือไงเนี่ยมันเดี๋ยวนะขออ่านก่อน
แล้วกด เป็นไรอ่ะ
อ่า มันบอกมันใช้กระสุนของสิบสองของเอ่อสิบสองเอ้ยก้อนเดียวกันนี่
ไม่ใช่อันนี้มันรูปร่างมันคนละอันเลยอันนี้อันนี้ฉันเก็บไว้อีกที่หนึ่งตรงห้องนอน
ไอ้เจ้าบ้าเอ้ยมันเก็บตรงไหนวะในห้องนอนมีที่เก็บหรือไงเนี่ย
ที่โต๊ะฉันไงลิ้นชักเนี่ยเป็นลิ้นชักโดเรมอนเลยนะ
ลิ้นชัก ฮะ แกใส่ไว้ตรงนี้ได้ด้วยเหรอไอ้เจ้าบ้าเอ้ย
ใช่ ได้ยังนายจีบได้ยังรีบไปแล้วไม่งั้นเราบ้านฉันแตกอีกแน่เลยฉันอยากซื้อบ้านใหม่แล้ว
ได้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  Let's go เลยเจ้านุบ
เฮ้ย มาแล้ว
โอ้ยโอ
อือ้
ยนี่ไงฉันบอกแล้วมันทุบพื้นได้แล้วโอ้โหเยอะเยอะไปไหมเยอะไปไหมเนี่ย
เอาเอาเอา
โอ้ my god
อ้าอ้า
เจ้านุบแบ่งกันคนละฝั่งแล้วกันนะ
นี่เป็นเพราะน้ำหนักฉันหนักเลยเดินช้าหรือเป็นเพราะ ชุดเกราะบ้านนี่เนี่ย
ชิบหายแล้วเจ้านุบเจ้านุบเดิม <laughs> เจ้านุบเจ้านุบ
ว้าจะบินเลย
ระวังเจ้านุบมาทางฉันก่อนเร็วเร็วมาทางนี้ก่อนนุ่ม
เออ อ้า
เห็นฉันไหม โอเคเจ้านุบพร้อมนะเราจะใช้ลูกซองอัดเข้ามันไปไปทีละตัวก่อนโอเค
โอ้โห
เออ เย้
ไอ้ยิงให้ยิงนายทำไมเนี่ย
เจ้านุบถอยมาถอยมาถอยมาแล้วยิงถอยมาแล้วยิงเรื่อยๆเลย
โอเคโอเค
สาม สอง หนึ่งเออ
อือ
เออ
เป็นไปได้เอาให้ห่างไกลบ้านฉันที่สุดนะ
นี่ ได้ได้ได้ รีบรอดไปโว้ยตัวนี้มีฝูงม้าขาว
ว้า
โหมีบุญมากเลยเนี่ย
ตายแล้ว
สวยเจ้านุบ
ว้า
กระสุนหมดเร็วเหลือเกิน นี่ไง
ว้า
นี่ไง โอ้ยเจ้านุบเสื้อเกราะฉันจะพังแล้วล่ะ
อ้อยอ้อยอ้อยฉันฉันฉันก็เหมือนกันมันจะพังแล้วททำไมฉันเหลือตัวคนเดียวเนี่ย
ฉันอยู่กับแกอยู่
เอาไม่ใช่
เจ้านุบหลบหลบมาก่อน
ทำทำไมทำไมมันเยอะอย่างนี้นะนายดูข้างหลังนู่นสิ
ไหน โห ลีชีดเจ้านุบเราต้องหมุนไปทางนู้นแกเห็นไหมเฮ้ย จัดการเจ้าจิ๋วก่อน
เอ้ย
นี่ไง
อือหือ
เจ้าจิ๋วมันมันตัวเล็กเหลือเกิน
อ้า
เจ้านุบ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วเจ้านุบ
ทำไม มันเผาเหรอมันขึ้นอ่ะ
ใช่มันเหมือนกับอสูรที่จะโดนแดดไม่ได้
อ๋อ
นี่ เรื่องนี้เอาอย่างนี้ก่อน เราต้องรวมกลุ่มกันเจ้านุบอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
เอาฉันอยู่ที่เดิมเนี่ยนายหายไปไหนแล้วอ๋อ
ทำไมมันยิ่งยิ่งเยอะกว่าเดิมนี่ไงเจ้านุ๊บมันเริ่มโดนเผาแล้ว
เฮ้ย ถ้ามาตีเราเราจะติดไฟไหมเนี่ย
ก็หลบก่อยดีโอ้ยฉันจะฉันเออ
อ้า
หมาเลย เฮ้ยอย่านะอย่านะ มันเยอะมากเลยเจ้านุ๊บแต่มันติดไฟเยอะมากเลยตอนนี้นี่ไง
อันนี้กินแอปเปิลเร็วฉันมีทั้ง ของของราชาแตงโมแล้วก็ราชาแอปเปิล
อย่าเฮ้ยนี่เออ
ไอ้
มาเจ้านุ๊บเฮ้ยเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่า
ไอ้ จะตายแล้วจะตายแล้ว
ตัวที่เป็นเจ้าพ่อน่ะ มันจะโดนแดดแล้วไม่เป็นอะไรเว้ยเจ้านุ๊บแกเห็นไหมเอ้ยระวังระวังระวัง
แต่พอ อ้า
แกเห็นไหมตัวใหญ่มันจะโดนแดดไม่เป็นอะไรแต่เจ้าตัวเล็กอ่ะมันโดนแดดแล้วตายหมดเลย
ใช่
สวยเจ้านุ๊บ
สงสัยของมันกลายพันธุ์มั้งดูแล้วเนี่ย
นี่ไง โอเคมันล้มไปสองมันล้มไปสอง
ฉันก็จะโลเหมือนกันตอนเนี้ย
หลบไปก่อนเจ้านุ๊บ เฮ้ยเจ้านุ๊บ
ยิงไม่ได้ ทำไมเกิดอะไรขึ้น
เมื่อ มันเป็นอมตะหรือไงเนี่ย
ทำไมอ่ะมันฟื้นขึ้นมาใหม่
ตอนยิงมันตายอ่ะใช่ใช่ใช่มันยกขึ้นมาใหม่แกดูดิ
เอ้าแล้วเราทำไงให้มันตายอ่ะ
แกดู แกดูนะ เห็นไหม
แล้วเราจะทำให้มันยังไงให้มันตายอ่ะบ้านฉันจะพังอีกแล้วเหรอ
งั้นเราต้องล่อมันไปไกลๆละ อย่างที่แกว่านั่นแหละล่อไปไกลจากบ้านแกที่สุด เฮ้ยเฮ้ยมันมีตายเจ้านุ๊กมันมีตาย
มันตายได้ไงฉันไม่เห็นมันตายเลย
นี่ไงมันตายตัวหนึ่งแล้วเนี่ยฝั่งฉันอะแปลว่า เราต้องฆ่ามันให้จนแบบให้มันตายอะแบบเข้าใจไหมแบบเกิดไม่ได้แล้วอะชีวิตนี้ เออ
เอา help me
งั้นก็จัดการทีละตัวให้ตายตายสุดๆไปก่อน
จะตายแล้วตัวนี้จะตายแล้ว
เจ้าจิ๋วแกโดนแดดไม่เป็นอะไรด้วยเหรอวะเนี่ย ใส่กระสุนก่อน หรือว่ามีปืนพกด้วย
ตายแล้วไม่
เอ้ยตายอีกตัวหนึ่งเจ้านุ๊บนี่ไงตรงนี้ตรงนี้ก็ตายไปตัวหนึ่งละ
โอ๊ย
เจ้าจิ๋วอีกแล้ว เจ้าจิ๋วมันเกะกะมากเลยเว้ย
ใช่มันเดินเร็วด้วยฮะมันขวางทางฉัน เป็นบ้าเลยอ่ะ
หาแล้วเหลือสามตัวตรงนี้ แกมาฝั่งฉันได้ไหม ตอนนี้ฉันโดนลุมอ่ะ
ไปกำลังไป ไปอยู่ เอ้ยเอ้ย
นี่
เอ้ายิงไม่ได้ มันตายแล้วหนึ่งตายแล้ว
โอเคโอเคโอเค ตัวด้านล่างตายอีกหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
โอ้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 ย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
มันฟื้นอีกแล้ว
ฉันได้พลังฮักแฮมเดอร์เฮ้ยมันคือค้อนอะไรเนี่ยเจ้านุ๊บ
มันยาวไอ้ก้าแล้วมันแข็งแรง
โอ้ my god ใช้ได้ด้วย เจ้านุ๊บฮักแฮมเมอร์สามารถใช้ได้เว้ย
มันคืออะไรอ่ะมันจะไม่เห็นได้อะไรเลย
นี่ไง นี่ไงฉันใช้อยู่เนี่ย นี่
อ๋อนี่ไงฉันไม่รู้ว่า
นี่
มันคือ
นี่ไงล้มไปซะโดนพลังของตัวเองฆ่าตายเสียเลย
นี่
นี่ นี่
นี่ เอาไปมันข้าง
หาแล้วฉันต้องกิน นี่ไง กลับบ้านแกไปซะ
มันจะหมดแล้วอีกนิดเดียว อีกสองตัวเท่านั้น
สวยเจ้านุบ
ตัวสุดท้าย
สุดท้าย
ไม่ใช่เออใช่แล้ว
ฉันว่าลูกซองอัดมาเลยดีกว่า
อืมอืม
นี่ไงปืนพก
อ่า
นี่ไง Huckhammer ที่ฉันบอกแกไง
นี่แน่
เฮ้ยเจ้านุบ เราเปิดขายธุรกิจได้นะเฟ้ย Huckhammer อะแพงมากเลยนะ
จริงเหรอ
ฉันบอกเลยชิ้นละพันล้านน่ะเข้าไปขายในตลาดนะตลาดมืดนะเดี๋ยวเก็บไปก่อน
อุ้ย
โอ้ยวัน
ถ้าอย่างนี้ก็
ฉันไม่ได้ออกรบอย่างนี้มานานแล้วเนาะเจ้านุบเนาะ
ก็
โอ้ยรู้สึก มีแรงขึ้นเฮ้ย
อ่ะยังอีกตัวหนึ่ง
เจ้านุบมีตัวหนึ่ง เอายังไงกับตัวนี้ดี
จะเอายังไงล่ะก็มีแค่วิธีเดียวไงเอาไว้
เฮ้ยเจ้านุบเจ้านุบ
เออเออ
ดีนะมันอยู่ในน้ำ ฉันก็นึกว่าแกจะ
ยิงลูกซองในน้ำ
เลี้ยงมันอีก
น่ะนายอยากเห็นฉันเลี้ยงไหมล่ะ
แกหยุด แกหยุดความคิดเลี้ยงนั้นออกไปซะนะ เอ๊ะเจ้านุบ แกเห็นตรงนั้นไหม นั่นมัน
ไหน
รอดอยู่หรือเปล่าน่ะ
ฉันไม่เห็นเลยนะเห็นมันด้วยเหรอ
มันอะไรวะเนี่ย
แต่ตัวนี้รอด
นี่ไงตายละ ตายยังตัวนั้น
โอ๊ยมันยังไม่ตายเลยมันแช่น้ำอยู่
อ่า
ตายแล้ว
อ๋อฉันเข้าใจแล้ว มันจะมีชีวิตทั้งหมดสามชีวิตอ่ะเห็นไหม
จริงเหรอ
ใช่เพราะพวกเรายิงมันล้มมาสามรอบมันเพิ่งตาย
เอา
นี่แกกับฉันไม่ได้ยิงกันมานานแล้วดิลองหน่อยไหม หึ
อ่า
ลองสักเปี่ยงปะ
จะสู้กับช้างอย่างนั้นเหรอครับ
อะไรนะสามสองหนึ่ง อย่าลืมกินแอปเปิลด้วยล่ะมันนั้นเจ็บฟรีนะ เจ็บเจ็บแล้วสิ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 
เฮ้ย เฮ้ย ขี้โกงใช้ปืนสั้น
คือฉันมัน
อืม
เก่งสุดไงแกจำไม่ได้เหรอว่าใครเก่งปืนสุดในในห้องล่ะ
เฮ้ยอะไร ฉันไงเรา เอ้ย
ผิดแล้วฉันต่างหาก
อืม เอ้ยเอ้ยเอ้ยยิงไม่ได้
ฉันเห็นแกเป็นเพื่อนมานานนะเจ้านุ๊บ นี่ไง นี่ไง
นี่ นี่ เอ้ย
นี่ไง นี่ไง
เออ เออเออ
โอ้ โอ้ชิบหายกระสุนหมด พอเถอะเจ้านุ๊บ
ฉันว่าเราควรพอแค่นี้ก่อนจะ
เราควรพอเลย
แพงมากแล้วนะ
ก็ใช่ชุด เจ้านุ๊บเว้ยชุดของแกจะพังหมดแล้วล่ะแกดูนี่ดิ
ไหน
ค่ารักษามันไอ้ค่าค่าซ่อมมันเท่าไหร่เนี่ย
อุ้ยนายรู้ไหมค่าซ่อมหนอแพงกับตัวชุดอีกนะ
งั้นเอาเอาค้อนแกเอาค้อนแกนี้ไปขายซะ
อ่า
โอเคไหม
เป็นความคิดที่ดี วันนี้ฉันอารมณ์ดีจริงๆเลยได้หัวซอมบี้เพิ่มอีกหนึ่งตัว
แกมันน่ากลัวใช่ไหมเลยนะ โอเคเดี๋ยวฉันจะใส่ค้อนไว้ให้ในนี้นะแกอย่าลืมไปขายได้ล่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแกช่วยพาฉันไปส่งบ้านด้วยนะ ฉันเหมือนฉันจะเจ็บมากเลยท่านนั่นนั่นฝั่งไล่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 คืออะไรไหล่ขวาฉันเนี่ยเจ็บมากเลย
ได้เลย เดี๋ยวฉันเรียกหมอมาเอง
แล้วฉันจะทำอะไรอ่ะพาฉันไปส่งด้วยแล้วกัน เจอกันที่ท่าเรือแล้วกันนะเจ้าเจ้าเค้ก
ได้เลย
โอ้ย แกแกแกเห็นไหมเนี่ย เจ้านูบ
ฉันคิดว่านายตาฝาดนะ
ตาปาดบ้าอะไรตาฝาดเจ้านูบเอ้ย
นี่
เจ้านูบไปส่งฉันหน่อยเร็ว
ไปสิมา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 
ฉัน เดี๋ยวนะฉันตาฝาดจริงหรือเปล่าวะเนี่ย
เอ้ยไม่จะคิดเอง หวังว่าเราจะไม่เจอกันอีกนะเอ้ยไม่ใช่สิ
ฮะแกพูดว่าอะไรนะเจ้านูบ แกติดหนี้บุญคุณฉันอยู่นะสมัยก่อนตอนที่เรียนน่ะ
ฉันไม่รู้
หืมฉันเคยช่วยชีวิตแกตอนนั้นได้อะแกเกิดบนฆ่าตายกับ
จริง
แกลืมไปแล้วใช่ไหมเนี่ยหืม
ฉันไม่เห็นจำได้เลย
แกลืมไปแล้วไง
นายคิดว่ายังไงขับไปเรื่อยๆแล้วเรือมันจม
แกไม่เย็นบ้างเลยเนี่ยเจ้านูบเฮ้ย ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันรอบหน้านะเจ้านูบบ๊ายบาย
ไอ้ขี้โกงดูดิอ้าว